สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแก้วตาพากิน Channel อีกแล้วนะจ๊ะ มื้อนี้คอก็จะเป็นที่ลอยๆ หน้าลอยๆ จังซี่ละจ้ะ คอกับหน้าบ่ตรงกันจ้ะ ยายแก้ว เข้ายายแก้วตรงนี้ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย ก็มีปลาทู ปลาทูหรือปลาซาบะก็ไม่รู้ ปลาทูทอด แล้วก็ผัดฟักทอง ผัดบักอึ แล้วก็ผักต้ม แล้วก็น้ำพริกยกไม่ได้จ้ะ มันจะเหี่ย มาเด้อจ้า มากินนำกันจ้า ข้าวโพดน้อย แอข้าวโพด น้ำพริกเนี่ย ป่น ป่นปลาทู เห็ดหูหนู เห็ดหูหนู เห็ดหูหนูลวกจิ้มเหรอ กระเทียมจะแก้วก่อน กระเทียม ไว้แล้วมั้ง ต้นหอมลวก แครอท ผักบุ้งต้มอะ ผักบุ้งลวกจ้ะ แอปเปิ้ล ผักกาดขาวลวกจิ้มจ้ะ ผักกาดขาวลวกจิ้มเด้อ กินกับป่น แอร์กระโพด บล็อก บล็อกบล็อกบรอกโคลี บรอกโคลีลวก กุ้ยช่าย กุ้ยช่ายหรืออะไรกุ้ยช่าย แซ่บจ้ะ นี่ปลา เอาหนังมันออกก่อนพี่น้อง หนังมันชุบแป้ง หนังมันชุบแป้งทอด กระเทียม ผัดบักอึพี่น้อง เรื่องสติหมดบ่ฮะ เรื่องงานเลยเจ้า จ่าไปถึงห้องแล้วพี่น้อง อย่าเบื่อเด้อยายแก้วไทยอ่ะ อย่าพ้องเบื่อยายแก้วเด้อจ้า บรอกโคลีลวก บรอกโคลีลวก มันก็เป็นปลา ทูตัวใหญ่ละจ้ะ แก้วกินข้าวเลยเหรอ แก้วกินข้าวเหนียวน้ำด้วย เข้ากัน เข้ากันเข้ากัน เข้ากันที่สุดพี่น้อง อร่อย กระเทียม ผักบุ้ง แล้วแก้วกินไว้บ่พี่น้อง แก้วเขาปวดเข่าครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ ฉุดมือหลานประชันมือแฟน เข้ามากินข้าวนำยายแก้วเด้อจ้ะ มาเด้อ มาเด้อ ฉุด มาเด้อ มาเด้อ ฉุดมือหลานประชันมือแฟน มากินข้าวนำยายแก้วเด้อจ้ะ ได้ไอ้คำพูดใหม่แล้วจ้ะ ตอนนี้เดี๋ยวยายแก้วจะพูด มาเด้อ มาเด้อจ้า ฉุดมือหลานประชันมือแฟน มากินข้าวนำยายแก้วเด้อจ้า เด้อจ้า เด้อจ้า <laughs> กั้งเลยพี่น้อง กินกับปลาแซ่บจ้า แต่ว่าต้องระวังกั้งนะจ๊ะ กั้งเยอะ บักอึอีกจักคำก่อน บักอึ บักฟักทอง เนี่ยคำเนี่ย ใครเข้ามาเบิ่งยายแก้วก็ตามเข้าไปในเพจเด้อจ้า เก้วตาพากิน Channel เดี๋ยวยายแก้วจะไปไลฟ์ที่นั่นน่ะ คันผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ยายแก้วหน่อยเด้อ ยายแก้วจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างงามเลยจ้ะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้า เจริญก้าวหน้าด้วยอาชีพการงานเด้อ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ แคล้วคลาดอันตรายทุกสิ่งทุกประการเด้อค่ะ ฮักทุกผู้ทุกคนเด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งเด้อจ้า